ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ ที่วัดโตนดนี้นะครับแม่มีของดีๆอยู่ตลอดเลยนะครับผมมาที่นี่นี่เห็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าไปมากเลยนะครับณวันนี้โควิด -19 เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันดีนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ ถือว่าคนเนี่ยประสบความยากลำบากกันพอสมควรนะดูจากยอดทุกๆวันแล้วซึ่งวัดเองก็ ไม่ได้นิ่งดูดายนะตามดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ มีพระดำริในวัดที่มีศักยภาพ ในการเปิดโรงทานในการช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากโควิด -19 ซึ่งที่วัดโตนดเองเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการทำโรงทานนะซึ่ง ที่โรงทานที่เนี่ยนะถือว่าเป็นโรงทานทางปัญญาเราก็จะมี กล่อง คิลานปัจจัย นะครับ กล่องคิลานปัจจัยเนี้ย คิลานะ แปลว่า ผู้ป่วยปัจจัยก็คือปัจจัยสำหรับผู้ป่วย ซึ่งที่เราเห็นกล่องอันนี้นะครับพระอาจารย์ก็จะนำกล่องอันนี้ ไปส่งมอบให้กับ คนป่วย กลุ่มสีเขียวนะเรียกว่า Home Isolation นะครับอันที่สองก็คือเป็นกลุ่ม Community Isolation นะที่ศูนย์พักคอย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็ไปได้โมเดลอันหนึ่งนะจากกล่องรอดตายแต่ว่าอัตลักษณ์ของที่นี่ก็จะมี สมุนไพร สี่สหายนะฮะในกล่องนี้ก็จะมี ชุดต้มน้ำสมุนไพรสี่สหายอยู่ในกล่องถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของวัดมีขิงแก่กระชายชะเอมเทศแล้วก็มีหญ้าหวาน แล้วก็มี น้ำดอกเกลือนะฮะบรรจุอยู่ในกล่องนี้ นอกจากนี้ก็จะประกอบไปด้วยปรอทวัดไข้นะเครื่องวัดออกซิเจนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ยาพาราเซตามอลฟ้าทลายโจรแมสเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่ในกล่อง แรกๆเนี่ยเราส่งให้กับทาง โรงพยาบาลนะฮะแต่ตอนนี้ก็ทาง คนกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวนี่เขาขอมา วัดเองก็เลยประสานที่นี่เรามีศูนย์ฟื้นฟูดูแลผู้สูงอายุและคนพิการวัดโตนดมีพยาบาลวิชาชีพอยู่พยาบาลวิชาชีพเนี่ยเขาก็จะ มีการสัมภาษณ์นะครับให้คำแนะนำในส่วนต่างๆในการ ใช้ เรียกว่ารับประทานยาก็ดีอะไรก็ดีนะครับวัดเองก็ได้ส่งต่อในส่วนตรงนี้นะครับนี่ก็เลยอธิบายให้ทราบนะครับโมทนาครับ
นี่ครับคืออุปกรณ์ที่บรรจุอยู่ในกล่องนี้นะครับมีอะไรบ้างก็อย่างที่พระอาจารย์ชี้แจงให้เข้าใจนะครับปัจจุบันนี้นะครับคำว่าโรงทานเนี่ยครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นโรงทานอาหารแล้วนะเป็นโรง ทานยาแล้วนะครับยานี้อาจจะเป็นยาสมุนไพร ของไทยหรือว่ายายุคปัจจุบันเพิ่มขึ้นมาจริงไหมครับอาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าปัจจุบันนี้โรงทานนี้เปลี่ยนกระแสตั้งแต่โควิดแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับคือต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงแรกๆนะครับเราต้องยอมรับเลยว่าช่วงนั้นสถานการณ์เนี่ยคนยังติดเชื้อไม่เยอะนะครับเนื่องด้วย เมื่อปีที่แล้วแต่พอมาวันนี้วิถีมันเปลี่ยน นะคนเองก็ลำบากแล้วนะไม่สามารถที่จะไปทำงานเดินทางไปไหนสะดวกสบายเหมือนสมัยก่อนๆตอนนี้เองก็มีคนป่วยเยอะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะเรียกว่าโรงทานนะดูแลในเรื่องของสมุนไพรก็ดีในเรื่องของหยูกยาก็ดีในส่วนต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าได้ส่งต่อให้กับผู้ป่วย นะสีเขียวนั่นเองนะครับ
วิธีการนำไปสู่ ผู้ที่ติดเชื้อทำอย่างไรบ้างครับ เพื่อจะลำเลียงขนส่ง
วิธีการก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับว่าที่วัดเองเนี่ย เรามีศูนย์ฟื้นฟูดูแลผู้สูงอายุและคนพิการวัดโตนดโดยมีคุณหมอติ๊ก นะครับท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพนะชาวบ้านเรียกว่าหมอติ๊ก คุณหมอคนนี้เขาก็จะมีหน้าที่ในการสัมภาษณ์เวลาโทรศัพท์มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา สมมุติว่าป่วยอยู่ที่บ้านกักตัวอยู่อย่างเงี้ย ทางวัดเองก็จะส่งชุดกล่องคิลานปัจจัย นะครับไปช่วยเขาไปดูแลเขามีการ สัมภาษณ์มีการพูดคุยในการดูแล ในส่วนต่างๆนะครับแล้วก็มีทีมงานพุทธอาสาทีนี้ว่าเวลาลงไปแจกเนี่ยก็ไม่ได้ลงกันไปแบบไม่ระมัดระวังนะเราก็ต้องสวมชุด PPE ลงไปในพื้นที่ด้วยนะครับโดยมีพระอาจารย์มีพุทธอาสาเป็นผู้นำอสมในลักษณะนี้ไปแจกให้กับ ชาวบ้านด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาละแวก ชุมชนใกล้วัดนี้ปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ครับที่การแพร่กระจายติดเชื้อและเคิร์ฟของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ของอำเภอบางกรวยเนี่ย ทราบจากข่าวอยู่นะครับ ในจังหวัดนนทบุรีเลยก็แล้วกันนะครับ ยอดบางที300บ้าง400บ้างนะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตำบลนั้นๆนะทาง หน่วยงานภาครัฐเองนะครับ ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสาธารณสุขจังหวัดอำเภอก็ได้ดูแลเพื่อที่จะนะกดยอดให้มันลดลงไปหน่อยหนึ่งในส่วนต่างๆก็ดูแลไม่ประมาทนะกาดไม่ตกในส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับ
สักครู่นี้ได้พูดคุยกับคุณป้านิตยาแล้วว่าส่วนใหญ่ปัจจุบันใจคุณป้าจะเป็นผู้
ใช่ครับ
ออกทุนทรัพย์เป็นส่วนใหญ่อยากจะบอกญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาจิตอาสาอย่างไรบ้างครับเพื่อที่จะมา
ครับ
บรรเทาความเดือดร้อนให้ทั่วถึงกันครับ
อันที่จริงแล้วก็คือเราทำด้วยใจอยู่แล้วนะที่วัดแห่งนี้นะครับใครมี ทรัพย์มากมายนะไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายก็เอาทรัพย์มาบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์บางคนไม่มีทรัพย์หากมีสิ่งของนะครับใครมีกระชายมีขิงมี ชะเอมเทศมีหญ้าหวานหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็มาช่วยได้ใครมีกำลังมีความรู้ความสามารถก็นำสิ่งเหล่านี้มา ร่วมกันได้นะครับไม่จำเป็นเฉพาะ จตุปัจจัยอย่างเดียวเพราะว่าที่นี้เรามีสโลแกนด้วยว่าทำความดีไม่ต้องออกสตางค์ออกพลังอย่างได้บุญตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญในการทำงานในโรงทานปัญญาวัฒโน
เท่าที่ผ่านมาที่ดำเนินการกิจกรรมนี้มาครับได้รับ ความร่วมมือแล้วก็เสียงสะท้อนอย่างไรบ้างครับหนึ่งญาติโยมที่รับไปคนติดเชื้อไข้ไปดีขึ้นหายขึ้นมีผลข้างเคียงรายงานให้หลวงพ่อทราบอย่างไรบ้างครับ
ครับก็แน่นอนนะครับว่าเวลาเราทำงานเนี่ยไอตัว Impact ตัวผลลัพธ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการทำงาน จากญาติโยมที่เขาประสบปัญหาในช่วงสถานการณ์โควิดอันเนี้ยเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะผลลัพธ์ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขา มีความสุขมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะเรียกว่า ทีแรกก็หวาดระแวงนะพอมีกลุ่มต่างๆมีวัดมาช่วยมีโรงพยาบาลมาให้กำลังใจในส่วนต่างๆเหล่านี้ทำให้เขาได้รู้สึกปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นก็ถือว่ามีความสุขนะโมทนา
พอรับประทานยาชิ้นนี้ไปเป็นไงบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ก
ชาวบ้าน
็ ดีครับอันนี้เป็น
พูดถึง
เสริมภูมิคุ้มกันอย่างที่คุณป้าบอกนะครับก็ไปเสริมภูมิคุ้มกันในส่วนต่างๆส่วนไอ้ตัวนี้เป็น น้ำยากลั้วคอ นะน้ำดอกเกลือสมุนไพรตรงนี้ก็คุณป้าได้อธิบายรายละเอียดไปแล้วในส่วนต่างๆนะครับ
แล้วจะเดิน walk in เข้ามาขอได้ไหมฮะไม่ต้องเดิน
วิธี ได้วิธีการก็คือก็มีการติดต่อประสานงานเข้ามาที่วัดตโนดนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ส่วนหนึ่งก็มีการโทรศัพท์เราก็มีพุทธอาสานะไปส่ง ให้ถึงที่ด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ ก็หลายรูปแบบด้วยกันนะตอนนี้ให้เขามารวมกันเนี่ยอาจจะลำบากนิดหนึ่งเราก็ต้อง เรียกว่ามีช่องทางนะครับในการส่งไปให้บ้างอะไรบ้างในส่วนตรงนี้ครับ
ท่านนี้อยากจะบอกอะไรญาติโยม ที่กำลังติดเชื้อกำลังเผชิญกับปัญหาของโควิด -19 เพื่อส่งกำลังใจแรงใจให้เพื่อนๆครับ
ครับก็แน่นอนนะครับว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มนุษย์ทุกคนก็ไม่อยากจะเจอกันอยู่แล้วไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ประสบ พบเจอกันทุกวันนี้นะมนุษย์รักสุขเกลียดทุกข์กันทั้งนั้นนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า อยากให้กำลังใจในการดำเนินชีวิตของญาติโยมนะอย่าท้อแท้อย่าผิดหวังอย่าหมดกำลังใจเรามี โอกาสนะมีพลังก็ให้สู้ต่อไปในการดำเนินชีวิตเชื่อเหลือเกินว่า ญาติโยมทุกคนทุกท่านนี่จะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปได้สิ่งสำคัญก็คือให้มีสตินะในการดำเนินชีวิตนะ อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตต้องขอเจริญพร
ทั้งชุดนี้ก็มี PPE มีถุงเท้า
ครับ
นะคะ มีแว่นตา
มีตา
ถ้ามีนะแล้วก็มีหมวก
ครับ ก็เป็น
เดี๋ยวก่อนนะคะ
มีที่กรอง
มีหลายชั้นหน่อย <laughs> มีหมวก
อากาศก็คือ ในชั้นมากนะครับนี่นะครับ นี่ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็มี N95
ครับ
นะคะแล้วก็มีเพชรชิล แล้วก็มีถุงมือ
ด้วย
ถุงมือนี่เราใส่2ชั้นนะคะ
โอ้โห
เผื่อว่าเราไปสัมผัสก็ถอดทิ้งไปชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็ใส่ใหม่อีก ทีหนึ่งอีกคู่หนึ่ง
อืม
นะคะ
ไปสัมผัสก็ถึง
ถ้าเกิดเราไปทำหัตถการเราต้องใส่ถุงมือแบบ sterile ก็คือสะอาด นะคะอย่างเช่นไปเปลี่ยนสายปัสสาวะ หรือว่าไปใส่ สายทางจมูกอะไรเงี้ยแต่ตอนวันนี้เราจะไป แจกของเราก็ใส่แค่ดิสโพสธรรมดา ค่ะ
ถุงมือยังต้องใส่2ชั้นเลยนะครับผมก็เพิ่งทราบนะครับไม่ใช่ว่าหน้ากากเหมือนป้าแหงม
นี่
<coughs> แหงมสีขาวนี่สีขาวนี่
มันก็มีวิธีถอดด้วยนะคะ อย่างสมมุติว่า เราไปจับผู้ป่วยมาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นสมมติว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะ หรือว่าป้องกันคนไข้ที่เราจะไปสัมผัสคนต่อไป อันนี้ถือว่าสกปรกทั้งคู่
จะมาดูสอนวิธีการถอดถุงมือ2ชั้นถอดเสื้อถอดผ้านะไม่ยากนะฉีกแป๊บเดียวก็ได้นะแต่ถอดถุงมือนี่นะฮะถอดยังไงนะครับคุณหมอติ๊กครับ
อันนี้คือถือว่าสกปรกทั้งคู่ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างทั้งอะไรเราไปสัมผัสมาหมดแล้ว นะเราจะว่าจะสัมผัสอย่างนี้หรือจะอะไรมันก็ถือว่าสกปรกนะคะเพราะเรามีอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจับ สกปรกกับสกปรกจับเจอกันได้นะคะแล้วก็ ถลกเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะอันนี้คือสะอาดแล้วใช่ไหมคะนี่ข้างนี้สะอาด
ยังเหลืออีกถุงนะฮะ
อีกถุงยังไม่ถอดนะข้างสะอาดเราก็สอดเข้าไปอ่ะ สอดเข้าไปในข้างอีกข้างหนึ่งอ่ะ เพราะว่าข้างบนมันสกปรกข้างในมันสะอาดแล้วก็ม้วนตลบมาเลยค่ะ
ครับ โอ้ ครับ
ข้างในนี่ก็สะอาดเราก็จับได้ถูกไหมคะแล้วเราก็ทิ้งขยะติดเชื้อ
ครับ อ๋อ
แล้วก็อันนี้เราก็ไม่ต้องถอดยังไม่ต้องถอดเพราะว่าเราจะไปต่ออีก เคสหนึ่งเราก็เอาส่วน ปรับอีกเคสหนึ่งก็ใช้วิธีนี้ค่ะ
ผมก็เพิ่งเคยรู้นะว่าถุงเนี่ยต้องใส่สองชั้น
สองชั้นค่ะเพราะ
สองชั้นนะฮะ ก็เป็น
ก็ต้องป้องกันแน่นหนาไม่ให้ลมเข้าได้ด้วยค่ะ บางที่เขาก็จะใช้แบบไม่ให้ลมเข้าอะค่ะ
ลมก็ไม่ได้เข้ามือชุด
ใช้อาจจะพัด
PPE นะครับ
ใช่เพราะว่าเราก่อนเราจะใส่เนี่ยในแม่น้ำก่อน
นะฮะ ถึงแม้ว่าอันนี้จะมีตัวยืดอยู่บ้างแล้วแต่ก็อย่าไว้ใจ
ใช่แต่เราก็พับอย่างนี้เข้าไปเลยค่ะพับแล้วก็เราก็ เอาถุงมือตลบขึ้นมาค่ะ
อืม
พับชุด PPE อะค่ะ
อืม
แล้วก็ให้มันทับมา
อืม
ให้มันทับนี้เลยเพราะไม่ให้ลมเข้า
อย่างงุนกันอยู่ดาวนะทำให้เป็นธรรมชาตินะครับ ทำทุกครั้งให้เป็นอย่างนี้อย่ากาดตกอย่างที่ว่านะอย่ากาดตก
ไหนคะ ไม่ตกค่ะไม่ตกค่ะกาดไม่ตกค่ะพอเราไม่เราเข้าในดินแดนแบบนี้ค่ะแล้วอันนี้ใส่อีกชั้นหนึ่ง
นี่แหละครับ เห็นไหมล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันบางคนมันไม่พอดีก็หาไอ้นี่ได้ค่ะเทปมาพับไว้
ครับ
แล้วเราก็สวมอันใหม่ส่วนอันนี้ก็ต้องรูดถึงนี่เลย รูดถึงมีซิปล็อกเลย
รูดถึงซิปล็อกเลยนะซิปเลยครับ
อันนี้ลมไม่เข้านะคะ
ลมไม่เข้า
ไม่ลมเข้า
แล้วยังไม่พอยังมีแว่นตากรอบห้าม
ใช่ แล้วก็มีอันนี้อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะ
ยังมี face shield เป็นอีกชั้นหนึ่งอีก
อันนี้มันจะกดข้างบนเราไม่ให้หลุดด้วยกระชับ มันจะทำให้เรากระชับขึ้นนะคะ
อ๋อเพราะนี่เป็นที่หนีบอย่างนี้
ใช่เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นปุ่ม
อ๋อเราเอาออกมาดูก่อนผมเห็นแล้วมีเชือกที่จะ
ล่นได้มันมีปุ่มปรับ
เพื่อนที่มีศีรษะเล็กศีรษะใหญ่ตามแต่ขนาดโดยมีปุ่มกดคุณหมอติ๊กทำให้ดูหน่อย
ใช่ อันนี้ค่ะ เนี่ยถ้าศีรษะใหญ่มันก็ล่นได้
ตรงนี้
นะ
ซึ่งอันนี้ ก็เป็นอุปกรณ์อันนี้สามารถชำระล้างได้นะครับเพราะเป็นอุปกรณ์แข็ง
ใช่ แอลกอฮอล์ได้ค่ะ
อันนี้ฉีดแอลกอฮอล์ได้
ล้างสบู่ได้ค่ะล้างด่างได้ค่ะ
นะฮะ อันนี้ ไม่เหมือนชุดนี้ที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
ทิ้งเลยค่ะอันนี้เป็น dispose
นะ
มันจะมีอีกแบบหนึ่งชุดแบบที่ซักได้ก็มี
ครับ
อันนี้เป็น dispose คือใช้แล้วทิ้งเลย อันนี้ก็ได้มาบริจาคมานะคะ
นี่ครับ เพื่อนตังเหลือก็มาบริจาคหน่อยเข้าใจไหมรักษาอยู่ที่บ้านนะยังไม่พอเข้าใจไหมเข้าใจตามนี้นะ
ของคงหมดแล้วค่ะ ค่ะ ก็ได้บริจาคมา
ช่วยบริจาคหน่อย
ค่ะ
ครับผมนี่ครับ
ที่นี่เป็นพุทธอาสานะคะที่ร้านธรรม
ครับ อันนี้ทำเองป่ะเนี่ย
ของวัดตนด อันนี้ไม่ได้ทำเองอันนี้ซื้อค่ะแต่ถ้าทำเองจะเป็นของ
อ๋อไม่เป็นไรฮะ
อันนี้ที่ทำเองค่ะ
อ๋อทำเองแบบง่ายๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นยืดๆอย่างเงี้ย
อันนี้ที่ทำเองค่ะอันนี้ทำเองอันนี้ทำเองเลยที่ศูนย์ทำ
พระคุณเจ้าที่จะเดินทางไปร่วมกับกิจกรรมในการ มอบสิ่งของไม่ว่าจะเป็นยาอาหารนะครับเพื่อให้กับบ้านที่ Home Isolation หรือว่า Community Isolation นะครับหรือศูนย์กักกันต่างๆนะครับก็ต้องสวมชุด หลวงพ่อก็ไม่ใช่ว่าแขวนพระเลยเชื้อโรคจะเข้าไม่ได้นะไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะไอ้ตัวนี้มันตัวร้ายนี่ฮะของหลวงพี่อยู่ตรงนี้นะครับ หลวงพี่ครับเปิดหน่อยครับนี่ฮะนี่ครับ นี่คือชุดนี้เป็นไงครับหลวงพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ชุด
ว่าเวลาสวมใส่แล้วชาวบ้านจะจำเราได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้ ถ้าเราไม่เอ่ยปาก
ครับ
ก็ ถือว่า
เป็นอะไร
ลดน้ำหนักไปในตัว
เมื่อไปอย่างนี้แล้วนะฮะชาวบ้านเขาอบอุ่นใจไหม เพราะเดี๋ยวนี้เห็นชินตาแล้วนะถ้าเดินไปแจกอย่างจันแหงมใส่แค่แม่ใส่แค่
แล้วเรา ล้างออกแล้วจะทำไงอ่ะ
หมวกอะไรปิดมือเยอะๆชาวบ้านเขาไม่รับแล้วนะ
แต่ว่าเราสวมชุด PPE แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับญาติโยม นะโดยที่เราไม่เอา หากสมมุติว่าเราเป็นแล้วเราไม่ไปติดเขาหรือเขาไม่ติดเรา เราป้องกันไว้ก่อน
ชุดนี้ได้มา อย่างไร ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็ ชุด PPE นี้ก็ได้มาจากญาติโยมที่มีจิตศรัทธา ที่ได้ถวายมา
ครับผม
ก็หลายชุดพอสมควรหรือญาติโยมท่านใดสนใจที่จะนำชุด PPE มาถวายที่วัดโตนดก็ยินดี
ครับผม
นะก็จะมีทีมงาน นะจิตอาสาวัดโตนดลงพื้นที่ไปนำโดยคุณหมอติ๊กก็ดีหลายๆท่านเองก็ดี
ครับผม
ก็จะสร้างความเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อใจให้กับญาติโยมว่า นะวัดโตนดไม่ทิ้งญาติโยมแน่นอน
เดินโชว์ตั้งแต่วันแล้วเขาบอก
อะไรนะพระอาจารย์เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้เข้าใจเอง
หนูบอกว่าวัดโพก็มี วัดโพก็มี
ไม่ต้องชี้แจงเลยครับผมรู้แต่งตัวอย่างนี้ผมกลัวใช่ไหม
อ๋ออันนี้ก็ <laughs> ด้วยความพะวงของพระอาจารย์นะครับจะไม่ต้องห่วงเลยครับนี่คือ
โพ
ผมไม่ได้ห่วงเลย
บรรยากาศของ
ตอนนี้เขาไม่ลือกันว่าวัดโนด
ฮะ
โอ้เป็นเรื่อง
ติดโควิดแล้วไง
อะไร
แล้วใครจะเข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะ
แสดงว่าพื้นที่ที่
เขากลัวเขาเนี่ยคนที่เขามางานเขามองเขา
ไม่ติดไม่ติด
ครับผม
ไม่ติด
พูดนะ
ไม่มีใครติด
การสอบ
โอเคครับ
มี
โชคดีโชคดี
กลับมาครับกลับมาครับกลับมา
ชุมชนวัดโพชุมชนวัดชลอแล้วก็มีทุกชุมชนที่ติดโควิดนะคะจะอยู่ที่ชุมชน
เล่นอะไรไม่เล่นเลยตัวกันเลย
ที่ไหนบ้างนะครับ วัดโพ
วัดโพบางโอก็มีที่
โอ้บางโอนคู่นี้ผมเพิ่งผ่านมา
แล้วก็วัดกล้วย มีทุกที่ค่ะแล้วก็วัดชลอก็มีค่ะเกตคาราวีก็มีค่ะสิงห์คาราก็มีค่ะมีทุกชุมชน วัดเกตก็มีค่ะหมอรู้อยู่ค่ะ
อ่า
แต่ในวัดยังไม่มีใครติดนะคะ
ไม่มีตรงนี้
แต่ตอนนี้ศูนย์เราอ่ะมาอยู่ในวัดเพราะว่าศูนย์เราต้องออกช่วย คนในพื้นที่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ชุด
save ตัวเองอย่างดีไม่ต้องห่วงเลย
save ตัวเองแล้วหมอก็รู้ว่าบ้านไหนติดถูกไหมคะ แล้วเคยไปเยี่ยมบ้านไปเจอคนไข้ไม่ติดค่ะแต่คนที่ดูแลคนป่วยติดค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอะไรที่มันป้องกันตัวเองทั้งคนไข้ทั้งเรา นะคะ แล้วก็ต้องมีเช็คด้วย
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน